อ่ะมาดูกันนี่ วันนี้ลุงใส่ ใส่กระถาง เปลี่ยนกระถาง ของ Boswellia Aspleniifolia ประมาณ ยี่สิบห้า กระถางนะครับวันนี้นะแล้วก็มี serrata ด้วย Boswellia serrata มี socotrana แล้วก็มีกุหลาบ นะฮะนี่คือ socotrana นะ socotrana มันจะมีสองแบบก็คือใบเขียวกับใบดำ แล้วก็มี aspleniifolia แล้วก็มี palo santo ที่อยู่ข้างหลังนะครับ palo santo ที่อยู่แถวข้างหลังนู่น ใส่กระถางเตรียมไว้เพื่อว่าให้มันปรับตัวแล้วก็ ให้มันปรับตัวแล้วก็มาใช้ดินตัวนี้แทนเพราะว่าครั้งก่อนเราใช้ดินที่ซื้อมาแล้วมีอาการตายไปเยอะพอสมควรนะ ไปฟอกเง็กเซียนเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ตายแต่เลี้ยงไม่โตนิ่งเลย หลังจากที่เราทดสอบต้นนี้นะ นี่คือต้นที่เราทดสอบพอทดสอบเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันแตกยอดออกมาดีเลย เราก็เลยจัดการเปลี่ยนกระถางใหม่หมดเลยนะครับ